ผมตีรักตลอดเลย อุ้ยเอาจริงเหรอ เอาจริงเหรอ เฮ้ยเขาบ้าอยู่อ่ะ ลุ้นครับว่าออกไหม โอ้โหเกือบแตกอ่ะ แต่ว่าคนหลังน่าจะไม่ได้พาวนะ เฮ้ยแตกเปล่าวะ น่าจะไม่เหลือนะ โอ้โหรอดรอด มีอะไรจะสั่งเสียไหม <laughs> องละสิ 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 มีอะไรจะสั่งเสียไหม มีอะไรจะสั่งเสียไหม เฮ้ย เดี๋ยว อ้าว เอาเรียบร้อยพัก บ้าไปแล้วคิคินี่ดูดิ ดูความโกงอ่ะ เดี๋ยว